มุมมองคนที่ถูกสร้างใหม่ เราไม่พยายามแก้ตัวจากชีวิตเก่า แต่เราเริ่มต้นจากชีวิตใหม่ ให้รู้ว่าพระองค์ให้อะไรบ้าง ฝึกใช้เรื่องฝ่ายวิญญาณ ในวิญญาณพระองค์ให้อะไรได้บ้าง แต่จิตใจยังไม่เคลียร์ เอาสิ่งที่พระองค์ให้มาปรับจิตใจของเรา เพื่อพระสิริของพระเจ้าที่ใส่ในเรานั้นสำแดงออกมาที่ชีวิตประจำวันของเรา ครับ เรื่องโรงเรียนนายร้อยของพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นโรงเรียนพระคัมภีร์ที่สอนตามความประจักษ์แจ้งคนที่ถูกสร้างใหม่นะครับ อาจารย์ครับ ความประจักษ์แจ้งคนที่ถูกสร้างใหม่คืออะไรครับ ก็ความประจักษ์แจ้งคนที่ถูกสร้างใหม่ก็คือ เป็นเรื่องนี้ครับ คริสเตียนนะครับ ส่วนใหญ่เขามุมมองสามประเภท ที่ในการอ่านพระคัมภีร์ หรือแบ่งปันพระคัมภีร์ หรือสอนพระคัมภีร์นะครับ ส่วนใหญ่เขามีมุมมองสามประเภทมาแบ่งปันกัน เช่น มุมมองธรรมบัญญัติเดิม หมายความว่ามุมมองธรรมบัญญัติเดิมก็คือ สมัยพันธสัญญาเดิมนะครับ พระองค์ให้ธรรมบัญญัติเดิมกับประชาชนอิสราเอลที่เป็นคนบาป คนบาปยังไงก็ทำบาปอยู่แล้ว คนบาปยังไงก็เห็นแก่ตัว ธรรมชาติพวกเขานะครับเป็นคนบาปนะครับ จึงพระเจ้าให้ธรรมบัญญัติที่เขาสามารถคุมตัวเองได้ คนร้ายคุมตัวเองเพื่อไม่ทำลายคนอื่น งั้นคนอื่นก็ไม่ทำลายเขา เพราะฉะนั้นพระองค์สร้างกำแพงที่ปกป้องซึ่งกันและกันได้ เขาก็ไม่ทำลายกัน เราก็ไม่ทำลายกัน อยากจะขโมยแต่พระองค์ก็จัดกฎเกณฑ์ว่าไม่ต้องทำลายกัน อะไรความบาป อะไรสิ่งที่พระเจ้าอวยพร ก็เลยพระองค์ก็เอาไม้ตีมากับคนบาป แล้วดูว่าแบบไหนคุณรับพระพร แบบไหนคุณจะโดนลงโทษ แม้ว่าพระเจ้าไม่ลงโทษก็ตาม คุณจะถูกพินาศยังไง เรื่องไหน ก็เลยแม้ว่าเราได้เป็นลูกของพระเจ้าก็ตาม แม้ว่าเราได้เป็นคนบริสุทธิ์ก็ตาม พี่น้องคริสเตียนหลายคนยังมุมมองธรรมบัญญัติเดิม ธรรมบัญญัติเดิมมีแต่สองเรื่องนี้คือ ห้ามทำกับจงทำ มีใครทำได้รับพระพร มีใครไม่ทำโดนลงโทษ มีใครทำได้รับพระพร มีใครไม่ทำโดนลงโทษ ก็มีแต่เรื่องนี้ จึงเขาก็มุมมองธรรมบัญญัติเดิมมาอ่านพันธสัญญาใหม่ พยายามดูว่าพระองค์สั่งอะไร พยายามดูว่าพระเยซูห้ามยังไง จน เขาไม่สังเกตดูว่าทำไมพระเยซูพูดเรื่องนี้ให้กับพวกเรา นะครับก็เลยบางคนก็เถียงกันว่าต้องนมัสการวันสะบาโต วันสะบาโตคือตั้งแต่วันศุกร์ตอนเย็นกับวันเสาร์ตอนเย็นนะครับ ถ้าคริสเตียนบางคนบอกว่าเราต้องรักษาวันสะบาโตไปนมัสการวันอาทิตย์ <laughs> มันผมก็งงเลยนะครับวันสะบาโตไม่ใช่วันอาทิตย์ ก็มันบางคนเนี่ยมันยังไม่ได้ เรียนพระคัมภีร์มันรายละเอียดจึงคือไม่รู้เรื่องเลยนะครับแค่คิดว่าวันอาทิตย์ต้องไปโบสถ์ ต้องไปโบสถ์ไม่ไปโบสถ์พระองค์ลงโทษอันนี้แหละมุมมองธรรมบัญญัติเดิมสนใจแต่ต้องทำอะไรจงทำอะไรห้ามทำอะไร งั้นจะเราไม่สามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระเจ้าได้นะครับ และส่วนใหญ่คนที่มีมุมมองธรรมบัญญัติเดิมนะครับ เขาพยายามรักษาสิ่งเหล่านั้นและ เขาก็ว่าคนอื่น ส่วนใหญ่คริสตจักรแบบนั้นนะครับศิษยาภิบาลว่าสมาชิกครับ สมาชิกต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นพระองค์จะลงโทษคุณยังไม่อ่านพระคัมภีร์มาเหรอทำไมวันนี้คนมานมัสการน้อยแต่ละคนไปไหนกันหมด เขาก็ด่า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  คุณเป็นคนบาปทำอะไรไม่ได้จึงคุณต้องอดอาหารอธิษฐานหรืออะไร มันมาพยายามให้เราทำโน่นทำนี่ทำนั่น โดยเราไม่รู้เป้าหมายที่พระเจ้าจัดไว้อันนี้เรียกว่ามุมมองธรรมบัญญัติเดิมครับ นะครับก็มีคริสเตียนมีหลายคนก็ยังมีมุมมองธรรมบัญญัติเดิมแบบนั้นนะครับ แล้วก็มุมมองประเภทที่2นะครับ มุมมอง ความสำเร็จไม้กางเขนนะครับ มุมมองความสำเร็จไม้กางเขนนั้นนะครับจะยังอยู่ในช่องทาง มุมมองธรรมบัญญัติเดิมบ้าง และก็ยังมีมุมมองความสำเร็จของพระเยซูคริสต์บ้าง ความสำเร็จของพระเยซูคือความหมายแบบนี้ครับก็คือ พระเยซูตั้งใจตายบนไม้กางเขนนะครับ เพื่อให้ เรา รู้จักความบาปและความตาย พระองค์ตั้งใจตายบนไม้กางเขนเพื่อคนใหม่ในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ดำเนินชีวิตในชีวิตใหม่ที่พระองค์จัดไว้จึงโดยความเชื่อแล้วนั้นพวกเขาสามารถดึงพระพรของพระเจ้าได้เช่นความมั่งคั่ง ความเจ็บป่วยเขาได้รับการรักษาโรคแล้วก็ อะไรนะด้วยความเชื่อแล้วนั้นพวกเขาก็ได้รับการอัศจรรย์ อันนี้เรียกว่ามุมมองความสำเร็จไม้กางเขนนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองธรรมบัญญัติเดิมเขาจดจ่อกับการกระทำ แล้วก็มุมมองความสำเร็จไม้กางเขนนะครับเขานะครับสามารถใช้พระพรที่พระเยซูสำเร็จในไม้กางเขนได้เลยเพราะว่าเขาเริ่มเข้าใจความเชื่อ นะครับ แต่ว่ายังมุมมองธรรมบัญญัติเดิม ส่วนใหญ่นะครับคนที่มีมุมมองความสำเร็จไม้กางเขนนะครับใช้คำนี้บ่อยมากว่า ยังฉันที่เหมือนแมลงสาบคุณค่าเหมือนแมลงสาบยังฉันที่ยังเป็นคนบาป พระองค์ตายบนไม้กางเขน พระเยซูน่าสงสารมากวันนี้ก็เรายังทำบาปจึงวันนี้ก็ให้พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนขอโทษพระเยซูคริสต์ ยังมีมุมมอง ระหว่างธรรมบัญญัติเดิมกับธรรมบัญญัติใหม่ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่มุมมองแบบนั้นนะครับเขาใช้คำนี้บ่อยมากขอพระวิญญาณเสด็จลงมา ขอพระเจ้าเสด็จลงมาในท่ามกลางพวกเราขอพระวิญญาณเทลงมาแล้วก็ขอการอัศจรรย์ของพระเจ้าเทลงมาอะไรเทลงมาเยอะเพราะว่าก็ยังอยู่ในกึ่งกึ่งกลางกลางระหว่างธรรมบัญญัติเดิมและธรรมบัญญัติใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่มุมมองความสำเร็จไม้กางเขนนะครับเขาจดจ่อกับการตายบนไม้กางเขน จึงเขาก็เศร้าตลอดเวลา เขาขอบคุณพระคุณของพระเยซูคริสต์แต่ว่า ยังจดจ่อกับการตายบนไม้กางเขนจน เขาลืมเลยว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากไม้กางเขนนั้น สำหรับคริสตจักรเรานะครับไม่ติดตั้งไม้กางเขนใน เวทีใช่ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราติดไม้กางเขนนะครับพี่น้องหลายคนลึกถึงแต่ไม้กางเขนแล้วก็สงสารพระเยซูคริสต์แต่รู้ไหมครับพระองค์ไม่น่าสงสาร มีใครสงสารพระเยซูคริสต์รู้ไหมครับนี่เป็นความตั้งใจของพระเยซูคริสต์ พระองค์ตั้งใจแบกความบาปของมนุษย์ พระองค์ตั้งใจเป็นคนบาป เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมของพระองค์พระองค์ตั้งใจตายที่นั่น เพื่ออะไรเพื่อให้เราเป็นลูกของพระเจ้ายังไงพระองค์ตั้งใจที่นั่นตั้งใจตายบนไม้กางเขนที่นั่น เพื่อให้เราเป็นลูกของพระเจ้ายังไงหมายความว่า เมื่อพระองค์ตายบนไม้กางเขนนะครับพระองค์มีความสุข คงร่างกายนะครับทุกข์ทรมาน แต่ผมเชื่อว่าพระองค์มีความสุขเพราะอะไร พระองค์มีความสุขเพราะว่า พระองค์มองเห็น ลูกของพระเจ้ารุ่นใหม่จะขึ้นมา เมื่อพระเยซูคริสต์ ตายและฟื้นขึ้นจากความตาย เมื่อพระองค์ถูกทรมานร่างกาย วิญญาณของพระเยซูมีความสุขมาก มีความสุขจนพระองค์คิดถึงวันนั้นเลย และช่วงที่พระองค์คิดถึงที่บนไม้กางเขนนั้นนะครับเป็นจริงในรุ่นเรา เราเป็นผลงานของพระเยซูคริสต์ ที่บนไม้กางเขน แต่เศร้าทำไม พระองค์มีความสุข พระองค์ตั้งใจถูกทรมานเพื่อเรามีความสุข พระองค์ตั้งใจตายบนไม้กางเขนเพื่อให้เราไม่ทรมานอีกต่อไป เพื่อให้เราไม่ถูกขังไว้ในความบาปและความตาย เพื่อให้เราไม่เศร้าอีกต่อไป พระองค์ตั้งใจที่บนไม้กางเขน และพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนที่นั่น ตอนนี้นะครับ นั่งเบื้องขวาของพระเจ้าครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเยซูคริสต์ตอนนี้ไม่ใช่อยู่ที่บนไม้กางเขนนะครับ ไม่ต้องเศร้า พระองค์ไม่อยู่ที่นั่น พระองค์อยู่ที่ไหน พระองค์นั่งเบื้องขวาของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล พระองค์นั่งเบื้องขวาของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด พระเจ้านะครับ ยกชีวิตของพระเยซูให้สูงสุดในทั้งแผ่นดินสวรรค์และทั้งจักรวาล พระองค์ยกให้สูงยิ่งใหญ่สุด และพระเจ้านะครับ ให้เรานั่งเบื้องขวาของพระเจ้าด้วยกับพระเยซูคริสต์ที่สวรรคสถานด้วย หลายคนลึกถึงพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขน แต่ความจริงของพระคัมภีร์ก็คือ พระเยซูไม่อยู่ที่นี่สมัยนี้ ความสำเร็จไม้กางเขนให้เราทำการอัศจรรย์ ให้เราใช้มรดกของพระเจ้าได้ แต่ยังต่อสู้กับชีวิตเก่า ยังทรมานกับชีวิตเก่า ยังไม่แน่ใจว่าทำไมเราเนี่ยพระเยซูคริสต์ให้สิ่งดี แต่ทำไมเรายังโหดร้ายหลายคนคิดอย่างนั้น แต่รู้ไหมครับ คนโหดร้ายนั้นนะครับตายบนไม้กางเขนกับพระเยซู เมื่อพระเยซูฟื้นจากความตาย เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายด้วยกับพระเยซูคริสต์ด้วย หมายความว่าชีวิตเก่าล่วงไปแล้วครับ เราไม่ใช่เริ่มต้นจากชีวิตเก่าและพยายามแก้ตัว แต่เราเริ่มต้นจากชีวิตใหม่ที่พระเยซูเอามาให้ในสวรรคสถาน อำนาจของพระเจ้า ความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า อยู่ที่นี่ อยู่ในชีวิตใหม่ เราไม่พยายามสร้างความรักของตัวเองเหมือนพระเยซู แต่นี่เป็นความรักที่พระองค์แถให้หัวใจของเรามา หลายคนบอกว่าพระองค์แถลงมา พระองค์ไปไหน ตั้งแต่รับเชื่อ พระองค์ไม่ไปไหนเลย พระองค์อยู่ที่นี่ เราให้พระองค์แถลงมาในเราไม่ได้ครับ เราแถพระเจ้าได้ยังไงอีก เข้ามาในเรา สถิตอยู่กับเรา เราก็สถิตอยู่กับพระเจ้า ถ้าเราบอกว่าพระองค์แถลงมา หมายความว่าพระองค์ไปข้างนอกละ เรารู้สึกว่าเราทำบาปแล้วพระองค์ไม่อยู่นี่ละ ก็เลยเราอยากให้พระเจ้ากลับคืนมา <laughs> ก็เลยมุมมองความสำเร็จไม้กางเขนก็เขาก็ มองพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนครับแต่ว่าเขาก็เข้าใจความเชื่อ ระบบความเชื่อจึงเขาก็ใช้มรดกของพระองค์แต่สำหรับคำสอนของเรานะครับมุมมองของเรานะครับ เราเรียกว่ามุมมองของคนที่ถูกสร้างใหม่ เราไม่เริ่มต้นจากความบาปของเราที่พระองค์แบกมา แต่เราเริ่มต้นจากชีวิตใหม่ที่พระเยซูสำเร็จมา เมื่อเรามองเรานะครับเราไม่มองเป็นคนบาปเพราะว่าพระองค์ตั้งใจเป็นคนบาปเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรมของพระองค์เพราะฉะนั้นเมื่อ มีใครที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ คนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป คนอ่อนแอก็ล่วงไป คนที่ผิดพลาดก็ล่วงไปคนที่ได้รับความสาปแช่งก็ล่วงไปคนที่ไม่มีความรักของพระเจ้าก็ล่วงไปคนที่โหดร้ายก็ล่วงไปคนที่เหยื่อก็ล่วงไป ผู้ใดที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นหมายความว่า เราเหลือแต่ คนที่ได้บังเกิดใหม่คนที่เป็นลูกของพระเจ้านะครับมีแต่สิ่งใหม่ที่พระเยซูจัดไว้กับพวกเราโดยเฉพาะครับ จึงเรารู้ว่าในพระเยซูคริสต์เราเป็นใคร ในพระเยซูคริสต์เราทำอะไรได้นี่เป็นสิ่งที่เราสอนในหลักความเชื่อนะครับอันนี้เรียกว่ามุมมองของคนที่ถูกสร้างใหม่นะครับ เราเป็นคนที่สอนมุมมองที่3มุมมองคนที่ถูกสร้างใหม่ เราไม่พยายามแก้ตัวจากชีวิตเก่าแต่เราเริ่มต้นจากชีวิตใหม่ ให้รู้ว่าพระองค์ให้อะไรบ้างจึงเราให้เขาฝึกใช้เรื่องฝ่ายวิญญาณในวิญญาณพระองค์ให้อะไรได้บ้าง แต่จิตใจยังไม่เคลียร์ก็เลยเอาสิ่งที่พระองค์ให้มาปรับจิตใจของเราเพื่อพระสิริของพระเจ้าที่ใส่ในเรานั้น สำแดงออกมา ที่ชีวิตประจำวันของเราจึงเราบอกว่า เราเริ่มต้นจากภายในที่พระองค์ให้และเอาออกมาในใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้เรียกว่ามุมมองของคนที่ถูกสร้างใหม่ เราไม่ใช่ขอร้องสิ่งที่พระองค์ยังไม่ให้แต่เราฝึกใช้สิ่งที่พระองค์ให้มาตั้งแต่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระเยซูเตรียมมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองเรานะครับเริ่มต้นจากชีวิตใหม่ในพระเยซู นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโรงเรียนที่สอนพระคัมภีร์ตามมุมมองคนที่ถูกสร้างใหม่นั้นเราเรียกว่าโรงเรียนนายร้อยของพระเยซูเราเรียกกันสั้นๆว่าเจเม